สำนักงานกศน.จังหวัดชายแดนภาคใต้ ประกอบด้วยสำนักงานกศน.จังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส สตูล และ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลา ได้แก่เทพา จะนะ นาทวี และสะบ้าย้อย และสถานศึกษาขึ้นตรง ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา และศูนย์ฝึกอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดน ในพื้นที่จัดการศึกษาโดยการน้อมนำแนวพระราชดำริ และหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเข้าใจเข้าถึงพัฒนา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการพัฒนาตามภูมิสังคม พระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว คือการสืบสานรักษาต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป รวมถึงแนวพระราชดำริจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ เป็นกรอบการดำเนินงานภายใต้กระบวนการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน โดยใช้ชุมชนเป็นศูนย์กลางในการจัดการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม และบริหารจัดการบนพื้นฐานของการบริหารกิจการบ้านเมืองแบบร่วมมือกัน ปีงบประมาณ 2564 สำนักงานกศน.จังหวัดกลุ่มชายแดนใต้ ขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานกศน.และยุทธศาสตร์ในการพัฒนาการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ สู่การปฏิบัติในพื้นที่เพื่อสร้างโอกาสและคุณภาพทางการศึกษา โดยมีผู้บริหารและบุคลากรทุกระดับเป็นกลไกสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานทุกกิจกรรม ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างรุนแรง จนเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด แต่ภารกิจการจัดการศึกษาได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป้าหมายสำคัญคือ การให้โอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษากับประชาชนทุกช่วงวัย ให้ได้รับโอกาสในการพัฒนาตนเอง ได้รับการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ ดำรงชีวิตอย่างเป็นสุขในสังคมพหุวัฒนธรรม และสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและการเปลี่ยนแปลงของโลกศตวรรษที่ 21 จากจำนวนเป้าหมายผู้เรียนผู้รับบริการในทุกหน่วยงาน ทุกกิจกรรม ประจำปีงบประมาณ 2564 จำนวน 842,195 คน สำนักงานกศน.จังหวัด และสถานศึกษาขึ้นตรงกลุ่มชายแดนใต้ สามารถจัดการศึกษาตามนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานในทุกกิจกรรม โดยปรากฏผลสำเร็จในเชิงปริมาณ จำแนกตามภารกิจดังนี้ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 85,813 คน โดยจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ในรูปแบบที่หลากหลายตามความพร้อมและบริบทของผู้เรียน พัฒนาสื่อการเรียนรู้ที่เข้าถึงได้ง่าย เน้นการเรียนรู้ออนไลน์ในรูปแบบ Google Classroom Kahoot และ YouTube ผลิตและพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษา อาทิ การสมัครเรียนออนไลน์ การตรวจสอบผลการเรียนออนไลน์ ห้องเรียนนอกระบบ การพบกลุ่มนักศึกษาโดยใช้ Google Meet Zoom Facebook Line OA การจัดการศึกษาต่อเนื่อง มีผู้เรียนที่ผ่านหลักสูตรรวม 58,924 คน เน้นกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ประชาชนที่ออกนอกระบบการศึกษา รวมถึงประชาชนที่สนใจ โดยบริหารจัดการการศึกษาอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ ทั้งหลักสูตรการศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำในรูปแบบ Reskill Upskill การสร้างผลิตภัณฑ์อาชีพกศน.พรีเมียมที่ทันสมัย ส่งเสริมผู้เรียนให้มีความรู้และทักษะการค้าออนไลน์ จัดการศึกษาเพื่อยกระดับทักษะภาษาเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาต่างประเทศอื่นๆ ตามบริบทของพื้นที่ เช่น ภาษาจีน ภาษาอาหรับ และภาษามาลายูกลาง และการพัฒนาทักษะชีวิตของประชาชนการส่งเสริมการรู้หนังสือไทย จำนวน 7,562 คน โดยมุ่งจัดการเรียนรู้ให้กับคนไทยที่กลับจากต่างประเทศ และขึ้นทะเบียนประสงค์เรียนรู้ภาษาไทยกับสำนักงานกศน.จังหวัดและสถานศึกษา พัฒนาหลักสูตร สื่อการเรียนรู้ เครื่องมือวัดและประเมินผลที่เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ พัฒนาระบบบันทึกข้อมูลและสารสนเทศ จัดตั้งคลินิกภาษาไทยเพื่อชีวิตในสถานศึกษา ห้องสมุดประชาชน และกศน.ตำบล รวมทั้งขับเคลื่อนศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสารในกศน.ตำบลนำร่อง สนองนโยบายของรัฐบาลอย่างเป็นรูปธรรม การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย จำนวน 475,483 คน มุ่งพัฒนาห้องสมุดประชาชนจังหวัดให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space พัฒนาศูนย์เรียนรู้ทุกช่วงวัยร่วมกับภาคีเครือข่าย ยกระดับห้องสมุดประชาชนอำเภอ เพื่อจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเชิงรุกในรูปแบบ Delivery Library พัฒนากศน.ตำบล เป็นกศน.ตำบล 5D Premium และกศน.ตำบล 5D Premium Plus นอกจากนี้ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาจังหวัดนราธิวาส ยะลา และปัตตานี ได้ปรับกลยุทธ์ในการให้บริการความรู้ที่หลากหลายตามสถานการณ์ พัฒนาสื่อและกิจกรรมที่เสริมสร้างความรู้ การคิดวิเคราะห์ คิดเชิงสร้างสรรค์ รวมถึงการจัดการศึกษาของศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนปัตตานี ที่มุ่งเน้นการจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บริบทของชุมชน เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพ โดยสถานศึกษาขึ้นตรงทั้ง 4 แห่ง สามารถจัดการศึกษาได้จำนวน 614,808 คน เมื่อเปรียบเทียบด้านคุณภาพการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย กับค่าเป้าหมายของสำนักงานกศน.พบว่าร้อยละของนักศึกษาขั้นพื้นฐานที่คาดว่าจะจบในทุกระดับที่สำเร็จการศึกษาต่ำกว่าค่าเป้าหมาย ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่สามารถนำความรู้ไปพัฒนาตนเองตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตร สูงกว่าค่าเป้าหมาย ร้อยละของผู้ผ่านการพัฒนาทักษะอาชีพ สามารถนำความรู้ไปใช้ในการประกอบอาชีพ หรือพัฒนาตนเอง สูงกว่าค่าเป้าหมาย ร้อยละของประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย มีความรู้ ความเข้าใจ เจตคติตามจุดมุ่งหมายของกิจกรรมที่กำหนดสูงกว่าค่าเป้าหมาย การจัดการศึกษาในเขตพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ 1. การจัดการศึกษาตลอดชีวิตในสถาบันศึกษาปนจำนวน 387 แห่ง โดยความร่วมมือกับผู้บริหารสถาบันศึกษาปนจัด 3 ภารกิจหลักของกศน.คือ การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย ได้แก่ ฝึกทักษะอาชีพเพื่อการมีงานทำ การให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และความเป็นชาติจัดตั้งชมรมอาสาพัฒนาปนนำแนวคิดศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาสถาบันศึกษาปนให้เป็นแหล่งเรียนรู้และน้อมนำสู่การปฏิบัติของผู้เรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งปีงบประมาณ 2564 มีสถาบันศึกษาปนที่มีผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัดและเป็นต้นแบบทั้งระดับสถานศึกษา ระดับจังหวัด และระดับกลุ่มจังหวัด 2. กิจกรรมฝึกตามแนวโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีผู้เรียนที่ผ่านหลักสูตรจำนวน 80 คน ซึ่งหลักสูตรที่จัดการเรียนการสอนเน้นหลักสูตรช่างพื้นฐานได้แก่ 1. หลักสูตรช่างซ่อมจักรยานยนต์ 2. หลักสูตรช่างซ่อมรถยนต์และช่างซ่อมเครื่องจักรกลการเกษตร 3. หลักสูตรช่างไฟฟ้า 4. หลักสูตรช่างเชื่อม 3. จัดฝึกประสบการณ์การใช้ภาษาจังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวน 8,747 คน เน้นการพัฒนาความรู้และทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการพัฒนาอาชีพ จัดเวทีเพื่อส่งเสริมผู้เรียนให้แสดงออกซึ่งความสามารถด้านภาษาด้วยการประกวดสุนทรพจน์เพื่อประเมินการนำความรู้ไปใช้ของผู้เรียน 4. กิจกรรมลูกเสือจังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวน 1,550 คน และกีฬาสานสัมพันธ์ชายแดนใต้จำนวน 956 คน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้สามารถจัดกิจกรรมเฉพาะระดับสถานศึกษาสำนักงานกศน.จังหวัดชายแดนภาคใต้ มุ่งปฏิบัติราชการเพื่อสร้างความมั่นคงในพื้นที่ ด้วยการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ทั้งการพัฒนาศูนย์สาธิตโคกหนองนาโมเดล การใช้กระบวนการลูกเสือและยุวกาชาดเพื่อปลูกฝังคุณธรรมจิตอาสา การมีระเบียบวินัย การพัฒนาหลักสูตร คู่มือการจัดการเรียนรู้สำหรับครูผู้สอนและผู้เรียน เพื่อรองรับสภาวะการเรียนรู้ในสถานการณ์ต่างๆ ให้ความสำคัญกับข้อมูลการศึกษาของกลุ่มเป้าหมายทุกช่วงวัย เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ ทั้งนี้ ผู้บริหารและบุคลากรของสำนักงานกศน.จังหวัดชายแดนใต้ จะมุ่งมั่นและทำหน้าที่ให้ดีที่สุด โดยยึดประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้การศึกษาของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นการจัดการศึกษาเพื่อความมั่นคง และพัฒนาคุณภาพประชาชนอย่างยั่งยืน